สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า ผมถามชื่อเล่นหน่อยครับ คุณอะไรครับ
ชื่อดวงค่ะ
คุณดวงนะ วันนี้คุณดวงมาเรียน eBay กับโอ๊ต part หนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
โอ๊ตถามก่อน ทำไมคุณดวงถึงเริ่มสนใจใน eBay ครั้งแรกเลยเพราะอะไร
อืม คือจริง ๆ เมื่อก่อนเคยทำแล้ว แต่ทีเนี้ยมัน มันติดล็อกบางอย่างอะค่ะ
แต่นิดนึงก่อนอีก ก่อนเมื่อก่อนก่อนที่จะทำอ่ะ เราก็ต้องทำไมถึงเริ่มสนใจด้วยถูกไหม เพราะอะไรคิดหน่อยย้อนหน่อย
คือจริง ๆ เห็น เห็นคลิปของคุณโอ๊ตในยูทูบน่ะค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอ
แล้วเหมือน
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนมันจะปลดล็อกไอ้เรื่องที่เราคาใจเรื่องแบบ เช่น ระยะเวลาการขนส่ง
อ่าอ่า
การตัดราคา หรืออะไร ของเหลว หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า โอเค เดี๋ยวนะ นี่คือครั้งแรกตอนนี้หรือครั้งแรกเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว
รู้สึกจะปีก่อนน่ะค่ะ
อ่า ปีก่อน อ่ะ อันนั้น อันนั้นผ่านไป
ก็ ค่ะ แล้วก็ไล่ดูมาเรื่อย
พอมา
ๆค่ะ
นิดนึงของคุณเนี่ยเคยทำมาแล้ว แล้วทำไมถึงหยุดทำมาสมัยก่อน
ก็ ก็เหมือนอย่างที่เรื่องปลดล็อกอะค่ะ เหมือนมันจะติดล็อกเรื่อง เอ่อ ส่งช้า ของเหลว หรือว่า เรื่องเคลียร์ระยะเวลาไม่ค่อยได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือมีปัญหาเยอะ ฉันก็เลย
ใช่
พักไปก่อน เสร็จแล้วไม่เห็นคลิปโอ๊ตไฟมันก็เลยกลับมาลุกอีกนิดนึง
ใช่ ใช่ แล้วก็เหมือนคุณโอ๊ตจะดึงเข้ากลุ่มเพื่อน ๆ น่ะค่ะ
หึ
แล้วก็ดูของคุณเจ แล้วก็เหมือนฟัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะ มันหลังเรียนแล้วปะ มันต้องลงเรียนแล้วดิถึงจะให้เข้ากลุ่มอ่ะ
เอ่อ เคยซื้อคอร์สแบบ แบบเรียน
ออนไลน์
เอง ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค ก็คือศิษย์เก่า จะยังไงจะออนไลน์จะมานั่งเรียนโอ๊ตก็จะดึงเข้ากลุ่มหมด อ่ะ พอเข้าไปในกลุ่มมันเกิดอะไรขึ้นนะไฟมันเลยลุกอ่ะ
อืม เห็น เห็นภาพชัดขึ้นน่ะค่ะ แล้วก็เห็นเหมือนเพื่อน ๆ ลงมือทำกันเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกคือเห็นคุณเจ
อืม
แล้วก็เพื่อนคนอื่นที่เริ่มทำกันมาเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็อย่างเอาง่ายๆเลยนะ
แล้ว
วันนี้โอ๊ตก็ทำรีวิวคุณออย คุณ คุณ คุณก็เห็น คุณดวงก็เห็นคุณออยตั้งแต่แบบที่เขาเริ่มเริ่มที่จะลงใช่ไหม แรกๆเลย
ใช่ค่ะ ลงเรื่อยๆ
เขาก็ยังเขาก็ยังขายไม่ได้ก่อนใช่ป่ะ
วันละชิ้นสองชิ้นก็
ก็ลงค่ะ ลงค่ะ จนวันหนึ่งเขาบอกลงค่ะ
ค่ะ
ออกหนึ่ง ลงค่ะ ออกสอง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จนอีกวันหนึ่ง เดือนที่แล้วกำไร สามพัน จนอีกวันหนึ่ง วันนี้ขายได้ ร้อยสามสิบ เหรียญ จริงไหม
ใช่ค่ะ
เราเห็นเขาแบบพัฒนาการตั้งแต่แบบยังขายไม่ออกเลย แต่มัน มัน มันจะเหมือนที่โอ๊ตพูดทุกคลิปว่า วิเคราะห์สินค้า วิเคราะห์ keyword ลงทุกวัน
สะสมไปเรื่อย ๆ ค่ะ
ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยคุณออยเป็นหนึ่งคนที่เขาทำตามที่โอ๊ตพูดเลยจริงปะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วถึงวันนี้เขาก็แบบ happy อะนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันว่ากุมภาเขาจะได้กำไรเท่าไหร่ สามพัน หรือมากกว่านั้นนะ อ่ะ กลับมาของเราต่อ
น่าจะเยอะขึ้น ค่ะ
พอโอ๊ตบอกว่ายุคนี้เราต้องเรียนผ่าน Skype นะ ขอเรื่อง Skype นิดนึงนะครับ ครั้งแรกเลยอะ พอโอ๊ตพูดคำว่า Skype เนี่ย คุณดวงคิดในเรื่องว่าจะเรียนรู้เรื่องไหม หรือมั่นใจเลยในเรื่องเรียน Skype ว่าเออมันต้องน่าจะโอเค
Skype จริงๆเคยได้ยินนานแล้วแต่ไม่ไม่เคยเรียนผ่านช่องทางนี้ค่ะ
อ่ะแล้วครั้งแรกคิดว่ามันจะได้ไหม
ก็
หรือว่าจะเหนื่อย หรือว่าแบบเออมันจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องคิดยังไงตอนแรก
ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันน่าจะแบบสะดวก
อื
ขึ้น
ม โอเค ก็คือไม่ได้ซีเรียสมากก็เดี๋ยวฉันลงโปรแกรมแล้วเดี๋ยวก็ลอง
น่า จะ อะไร
connect กันดู
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้ววันนี้เราสัมผัส Skype กันเต็มๆเนี่ยชั่วโมงกว่าเนี่ย บอกเพื่อนๆหน่อย เพราะว่ายังมีหลายคนที่พอเขาบอกสนใจเรียน พอโอ๊ตบอกสอน Skype นะครับ สะดวกด้วยไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเงี้ย บอกเขาหน่อยว่า Skype เนี่ยทั้งเสียงทั้งหน้าจอคุณแชร์โอ๊ตแชร์เป็นยังไงบ้าง
อ๋อสะดวกมากเลยค่ะชัดชัดแล้วก็ย่นเวลาสมมุติว่าถ้าสมมตินั่งนั่งรถไปเรียนอย่างเงี้ยสมมติอ่ะเดินทางหนึ่งชั่วโมงปุ๊บเราก็เสียเวลาไปแล้วแทนที่เอาเวลามานั่งเรียนอย่างนี้ปุ๊บ
บางเวลาที่เรานัดกันอาจจะรถติดเสียเวลาบนถนนอีกไหม
ใช่ ใช่แล้วก็อันเนี้ยมันก็เห็นจอเลยเหมือนบอกคุณโอ๊ตบอกให้ติ๊กอะไรก็ติ๊กตามนั้นแล้วก็
<laughs>
ต่างคนต่างเห็น
ไอ้ตรงนี้มันฮา พอโอ๊ตบอกไปเมนูนี้บางทีคนเรียนอ่ะเหมือนอ่ะเหมือนคุณดวงก็เป็น ไปเมนูนี้คุณดวงก็วิ่งไปทางนึงโอ๊ตบอกไม่ใช่ไม่ใช่ ขวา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  แต่สุดท้ายแล้วเราก็เจอเมนูนั้นปะ
ใช่ค่ะมันก็อยู่จบที่หน้าจอ
ใช่ใช่อ่ะสรุปก็คือสะดวกไหม
สะดวกค่ะ
เสียงเป็นไงด้วยเสียงชัดไหม
ชัดค่ะ
อืม สรุปก็คือเรียนรู้เรื่องมันไม่ต่างอะไรจากเหมือนเรานั่งแบบเรียนตัวต่อตัวป่ะครับ
ไม่ต่างเลยค่ะอ่าดีสำหรับเพื่อนๆถ้าบางคนอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืมอืม
ขึ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยมีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะ
ใช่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 
เหมือน เนี้ยแชร์แชร์หน้าจอปุ๊บก็เรียนได้เลยปุ๊บรู้เรื่องเลย
อืม โอเค
ค่ะ
อ่ะ จบเรื่อง Skype ไป เข้าเรื่องเลย part หนึ่งเราจะคุยกันว่าเราจะคุยเรื่องไอเดียสินค้า ค่าขนส่ง ถามหน่อย บริการส่งของโอ๊ตที่โอ๊ตให้เห็นตัวอย่างเลย เราถูกกว่าไปรษณีย์ไทยจริงไหม
จริงค่ะ
และ
ก็เร็วกว่าด้วย
ถูก โอ๊ตเปรียบให้เห็นเลยนะว่าถ้าของน้ำหนักเท่านี้ไปรษณีย์ไทย e-packing คิดเท่าไหร่ ของเราคิดเท่าไหร่ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ชัดเจนนะ อันเนี้ยนะ
ค่ะแล้วก็มี
ถามหน่อย พอโอ๊ตบอกว่าคลาสเนี่ยโอ๊ตจะเน้นเหมือนมุมมองสินค้าที่แบบเฮ้ยมันทำกำไรได้นะ
ค่ะ
ความคิดมุมมองในการหาสินค้าทำกำไรของวันนี้เลยที่เราคุยกันชั่วโมงนึงเนี่ย คุณดวงรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่โอ๊ตแบบเน้นคอร์สไอ้คอร์สนี่แหละ dropship แต่แบบอยากให้เห็นมุมมองสินค้าที่แบบโหกำไรดีๆอะครับ สมองเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปเลยค่ะเมื่อก่อนเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าขายชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดล็อกแต่เนี้ย
อืมอืม
พอมาดูเรื่องคุณคุณโอ๊ตจะเน้นเรื่องการจัดเซต
อืมอืม
การเทียบราคาเทียบเรทขนส่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบใจขึ้นค่ะ
อืม อืมแล้วไอ้ของหลังๆอ่ะที่โอ๊ตบอกเนี่ยที่ของไทยแล้วฝรั่งขายกันสองสามพันแล้วของไทยหลักต้นทุนเท่าไหร่เอง
อืม ใช่ใช่ค่ะ
มันมันเห็น gap ของกำไรเลยป่ะคุณดวง
ใช่ค่ะ
คือแบบไม่ต้องคิดมากเลยป่ะ ฝรั่งยอมจ่ายบางทีบางชิ้น สาม สี่ ห้าพันน่ะ แต่บ้านเราต้นทุนแบบหลักหลักร้อยเลยป่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนไม่ไม่ต้องไปไปแข่งตลาดที่มันแดงเดือดกับของที่เหมือนแบบตัดกันนิดหน่อยนิดหน่อยดั้มราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วแล้วไอเดียสินค้าที่เขาให้พวกเนี้ย โอ้โห ของไทยเต็มเลยอ่ะ เผลอๆเดือนสองเดือนนี้คุณดวงมีให้แบบหามันลงได้สบายๆเลยไหม
ค่ะ แล้วก็เหมือนของเราดีไซน์เยอะกว่าด้วย
ใช่ แล้วงานเราก็สวย
ถ้าถ้าเข้าใจ keyword ปุ๊บ อ่า ไปแตกดีไซน์อย่างเงี้ย ก็น่าจะได้อะไรเยอะค่ะ
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มุมมองแต่ว่านิดนึงที่โอ๊ตบอกว่าเราคือเราไม่ใช่ขายของแพงอย่างเดียวเราก็คือเราก็ต้องขายของถูกบ้างกระตุ้นให้แบบการหมุนเวียนสินค้าของร้านมันดี มันก็จะได้ส่งผลต่ออนาคตของแพง เพราะฉะนั้นไอ้ของที่มันอาจจะเบาๆเล็กๆโหโอ๊ตก็แนะนำอยู่ใช่ไหม
ก็แจมไปด้วยค่ะ
อ่าต้องแจมอย่างเงี้ยเห็นไหมในในกลุ่มไลน์เราวันนี้คุณเจก็พูดเหมือนกันที่เขาบอกทิ้งบอมอ่ะขายของที่มันมีกำไรน้อยๆบ้าง แต่มันจะทำให้ feedback มันมา แล้วมันก็จะมีผลต่อทางร้านถูกปะ
ค่ะ ดัน ranking
ไอ้นั่น อ่าไอ้นั้นก็อาจจะไปส่งเองบ้างผ่านไปรษณีย์ไทยเนอะแต่ดูแล้วกำไรก็ไม่ได้น้อยนะจริงๆอ่ะจริงไหม
ค่ะ ถ้าเข้าใจเข้าใจการวิเคราะห์ keyword ดูกราฟดูอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะคิดอะไรได้เยอะเลยค่ะ
อืมอืมโอเค ก็ขอบคุณคุณดวงนะครับ ขอจบคลิปสัมภาษณ์แต่เท่านี้นะครับ
ค่ะ
เออนิดนึง บอกคนที่เขากำลัง เอ้ยกำลังแบบลังเลหน่อยว่า เออเฮ้ยคลาสอันเนี้ยมันมันมันน่าเรียนหรือไม่น่าเรียนยังไงสั้น
อืม อันนี้ส่วนตัวมองมองว่ามันเป็นโอกาสนะคะ
ๆ อืม
คือ คือเคยพยายามลองหาสินค้าไทยมาขายแต่เนี้ยมันไม่ค่อยเปิดใจเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราขายไปสักพักอย่างเงี้ย การตัดราคาหรือการแข่งขันน่ะ มันมันจะโหดอยู่อะค่ะ
อืม
ถ้าใน Lazada Shopee หรืออะไร อ่า Facebook อะไรอย่างนี้
หมายถึงว่าจะลองขายของออนไลน์ในไทย
ใช่ แต่ที่มองกลับมาที่ตลาดต่างประเทศ eBay อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่ามองมองเรื่อง อ่า แก็บช่องว่างอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราทำราคาได้
อืม
กับไล่ดูพวก keyword ที่คุณโอ๊ตทยอยลงในคลิป YouTube อย่างเงี้ยมันก็ คือมันปลดล็อกตรงนั้นนะคะ มันก็เลยอยากกลับมาทำแล้วก็จะชวนเพื่อนๆค่ะ
อืม อ่า
ให้มาหาโอกาสช่องทางใหม่ๆกันค่ะเหมือนตรงเนี้ย
อ่า แล้ววันนี้วันนี้ที่เราคุยกันนะครับ เรื่องไอเดียสินค้าที่โอ๊ตแนะนำเอยโอ้โหคุณว่ากำไรมันเป็นยังไงเลย
โอ้ยเยอะ เยอะอยู่ค่ะ
อืม
เยอะกว่าขายในไทย
แล้วก็เห็นอย่างคุณออยถามว่าถ้าเกิดคุณดวงตั้งใจเหมือนคุณออยอย่างเงี้ยเอ้ยเราเริ่มกลับมาละ
เยอะ
ฉันจะเริ่มลงทุกวันละ บางวันฉันจะลงสองชิ้นละ ภายในหกเดือนเนี่ย คุณว่าคุณน่าจะตามคุณออยได้ไหม หรือที่คุณเจเขาพูดในกลุ่มอ่ะ เราต้องทำกำไรให้ได้เดือนละสามหมื่นให้ได้
ใช่ ถ้า ถ้าตั้งใจอ่ะหกเดือนมันน่าจะเกินนะคะถ้าถ้ารวมการปลด limit หรือว่ารวมการ research เรา
ขยาย limit ด้วย ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับอ่ะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตั้งใจกันนะ เพราะเราเห็นตัวอย่างเพื่อนๆในกลุ่มแล้วถูกปะ
ค่ะ
อ่าโอเค ขอบคุณสัมภาษณ์มากเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ